EP 7 ฟ้าบันดาลทรัพย์ ให้ถูกแล้ว5งวดติดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 7 มาพบกันในเช้าวันพฤหัสที่ 21 พฤศจิกายน 2567 มาอัปเดตหวยเด็ดจากแนวทางที่ให้ถูกชุด 2 ตัวค่ะ งวดที่ผ่านมาจากใบฟ้าบันดาลทรัพย์ ให้ถูก 83 เว้าไปจ่มไปให้ถูก 38 ตามมาด้วยหวยทิพย์เลขเด่นทำนายดวง เสียนนักคิดระดมพลังเลขเด็ด เลขเด่น 5 ดาว งวดนี้ล่าสุดมีอัปเดตมาแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ย้ำเตือนกันเหมือนทุกครั้งค่ะ ว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูกันที่แนวทางใบนี้ค่ะ จากฟ้าบันดาลทรัพย์ ผลงานเข้าดีมากนะคะ ให้ถูกทั้งเลขเด่นชุด 2 ตัว ให้ถูกทั้งบนและล่าง ถูกมาแล้ว 5 งวดติดค่ะ มาอัปเดตข้อมูลกันก่อนนะคะ วัน 16 กันยายน ผลรางวัลออก 662 และ 37 ให้ถูกในส่วนของเลข 62 ต่อมาวัน 1 ตุลาผลรางวัลออก 665 และ 59 ให้ถูกในส่วนของ 65 เข้าตัวตรงค่ะ ต่อมาวัน 16 ตุลาผลรางวัลออก 962 และ 00 ให้ถูกในส่วนของเลข 26 ตัวกลับค่ะ ต่อมาวัน 1 พฤศจิกายน ผลรางวัลออก 044 และ 32 ให้ถูกในส่วนของเลขท้าย 2 ตัว 32 เข้าตัวตรงค่ะ และงวด 16 พฤศจิกายน งวดที่ผ่านมา ผลรางวัลออก 221 และ 38 ให้ถูกในส่วนของเลขท้าย 2 ตัว 83 เข้าที่ตัวกลับค่ะ มาดูข้อมูลวันนี้ค่ะ 1 ธันวาคม ฟ้าบันดาลทรัพย์ ให้เด่นชุด 2 ตัวที่เลข 85 86 18 48 90 93 79 และ 29 ให้เลขเด่นคือเด่น 8 และเด่น 9 ผลงานงวดนี้ก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องอีกเหมือนงวดที่แล้วนะคะ มาดูแนวทางเลขเด่นขนมไทยเพจเว้าไปจ่มไป ผลงานที่ผ่านมา 16 พฤศจิกายน ผลรางวัลออก 221 และ 38 ให้ถูกในส่วนของเลขวิ่งล่างเลข 3 และให้ถูกเลขท้าย 2 ตัว 38 เข้าที่ตัวตรงค่ะ มาติดตามวันนี้ 1 ธันวาคม ขนมไทยเพจเว้าไปจ่มไป ให้เลขเด่นบนวิ่ง 3 ให้เด่นชุด 2 ตัวที่เลข 32 34 และ 35 ให้เด่นล่างวิ่ง 7 ให้เด่นชุด 2 ตัวที่เลข 70 72 และ 79 ผลงานวันนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องอีกเหมือนวันที่แล้วค่ะ ถ้าเทียบกับ2สำนักนี้มีเลขชนกันนะคะ ของงวดที่แล้ว 16 พฤศจิกายนมีเลขชุดชนกันที่ให้ 83 ชนกับที่ให้ 38 ผลรางวัลออกเลขท้าย 2 ตัวที่ 38 ถือว่าถูกทั้งคู่นะคะ สำหรับวันนี้ 1 ธันวาคม เทียบ2สำนักนี้มีเลขชนกันค่ะ มีเลขชุดชนกันที่ให้ 79 ชนกับที่ให้ 79 ผลงานวันนี้ก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องอีกเหมือนงวดที่แล้วนะคะ มาดูกันต่อกับแนวทางนี้ค่ะ เลขเด่นตารางทำนายดวง ให้เด่นบนชนิด 4 ตัวมาตัว มีสถิติให้ชม 19 งวดตามภาพนะคะ แอดมินยกตัวอย่างสำหรับหน้านี้ค่ะ งวด 16 กันยายนให้เด่น 1 3 6 9 ผลรางวัลที่ 1 ออก 662 ให้ถูกเลขเด่น 6 งวด 1 ตุลาให้เด่น 1 5 0 7 ผลรางวัลที่ 1 ออก 665 ให้ถูกเลขเด่น 6 งวด 16 ตุลาให้เด่น 7 5 6 8 ผลรางวัลที่ 1 ออก 962 ให้ถูกเลขเด่น 6 และงวด 1 พฤศจิกายนให้เด่น 7 6 1 0 ผลรางวัลที่ 1 ออก 044 ให้ถูกเลขเด่น 0 ที่หลักร้อยค่ะ งวดที่แล้ว 16 พฤศจิกายน เลขตารางทำนายดวงให้เด่น 3 2 6 และ 8 ผลรางวัลที่ 1 ออก 221 ให้ถูกเลขเด่น 2 มาเข้าที่หลักร้อยกับหลักสิบค่ะ มาติดตามข้อมูลวันนี้กันต่อค่ะ 1 ธันวาคม ตารางทำนายดวง ให้เด่นบนมีเลข 1 2 9 และ 5 ลุ้นกันนะคะวันนี้ตัวไหนจะเข้าวิน ผลงานงวดนี้ก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องอีกเหมือนงวดที่แล้วค่ะ มาดูเลขเด่น หวยซองหวยทิพย์ สถิติให้เลขเด่น2ตัวมาตัว เดินดีมา5งวดติดแล้วนะคะ แอดมินเอามาฝากเป็นงวดแรกค่ะ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางได้นะคะ มาดูผลงานย้อนหลังค่ะวัน16 กันยายนให้เด่น4กับเด่น2ผลรางวัลที่1ออก662ปรากฏว่าให้ถูกเด่น2ที่หลักหน่วยบนค่ะ วัน1 ตุลาให้เลขเด่นที่เลข9กับเลข0ปรากฏว่าผลรางวัลออก662 2ตัว59ถูกในส่วนของเด่นล่างเลข9ค่ะ ต่อมาวัน16 ตุลาให้เลขเด่น4กับ6ปรากฏว่าผลรางวัลออก962 2ตัว00ถูกในส่วนของเด่น6เข้าที่หลัก10บนค่ะ ต่อมาวัน1 พฤศจิกายนให้เลขเด่นที่เลข0กับเลข1ปรากฏว่าผลรางวัลออก044 2ตัว32ถูกในส่วนของเลขเด่น0ที่เข้าในหลักร้อยค่ะ วัน16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาให้เลขเด่นที่เลข1กับเด่นเลข9ปรากฏว่าผลรางวัลออก221 2ตัว38ถูกในส่วนของเลขเด่น สำหรับงวดนี้1 ธันวาคมหวยทิพย์ให้เลขเด่นที่เลข1กับเด่นเลข0ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะคะ เอาละค่ะก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะรับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจแอดมินและทีมงานด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดชอบกดแชร์หรือถ้าต้องการให้การสนับสนุนช่องกดที่ปุ่มขอบคุณได้เลยค่ะ หรือติดต่อทางช่องไลน์ที่แอดมินลงให้ชมในคลิปก่อนหน้าได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ